สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาใหม่ในวงการตกปลานะครับ หลายๆคนก็อาจจะงงกับคำศัพท์บางคำที่นักตกปลาเขาใช้คุยกันนะครับ ในทุกวงการนะครับมีคำศัพท์เฉพาะในแต่ละวงการนะครับ ซึ่งคำศัพท์เหล่านั้นก็เป็นคำปกติในวงการ แต่ก็มีบางคำที่แปลกๆมือใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับ วันนี้ทางช่องกากี่นั้งเลยนำเสนอคำศัพท์ที่ควรรู้ของนักตกปลามือใหม่ จะมีอะไรบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ และสำหรับคำศัพท์ในวงการตกปลานะครับ ผมขอแบ่งเป็น2คลิปนะครับ คลิปที่น้าๆได้รับชมอยู่นี้เป็นคลิปที่1นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มคำศัพท์แรกกันเลยครับคำว่าน้าครับ เป็นคำเรียกง่ายๆครับ แทนคนที่อยู่ในวงการที่เราเจอที่ไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ พอถ้าเรียกลุงก็ดูแก่เกินไปครับ คนส่วนมากในวงการตกปลามักจะให้เกียรติกันเลยเรียกกันว่าน้าครับคำว่าน้าก็เลยเป็นคำฮิตติดปากที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคำศัพท์ที่2นะครับคำว่าเซียนหรือคำว่าเทพครับ เป็นคำที่เราใช้เรียกนักตกปลาที่มีประสบการณ์อันยาวนานครับ ดูมีประสบการณ์ดูเก่ง เราเลยให้เกียรตินักตกปลาเหล่านั้นว่าเซียนหรือว่าเทพครับ และนักตกปลาที่เป็นเซียนหรือเทพเนี่ยก็เป็นที่นับหน้าถือตากันในวงการตกปลาของเรานี่เองครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
และคำศัพท์ที่ 3 นะครับคำว่า professional หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าโปรนั่นเองครับ
มันยอดมาก
อันนี้จริงๆแล้วนะครับก็คล้ายกับคำว่าเซียนหรือคำว่าเทพนั่นแหละครับ แต่นักตกปลากลุ่มนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีความชำนาญและความเชี่ยวชาญในเรื่องของ skill การตกปลาเป็นอย่างมากครับ รวมถึงมีฝีมือในการใช้อุปกรณ์ตกปลา พูดกันง่ายๆก็คือมืออาชีพจริงๆนั่นแหละครับ ที่ตกแข่งตามบ่อและได้รับรางวัลกันมามากมาย พวกเขาเหล่านี้เรามักเรียกว่าโปรครับ และคำศัพท์ต่อมาครับคำว่าแห้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ วันนี้ทั้งวันกินแต่แห้ว ก็คือตกปลาตลอดทั้งทริปวันนั้น หรือแมตช์นั้นไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับคำนี้เราไม่อยากจะได้เลยใช่ไหมครับนานา คำศัพท์ต่อมานะครับคำว่า spinning ก็คือรอกตกปลาที่เราใช้กันอยู่นี่แหละครับ ถือกำเนิดกันมายาวนานมากแล้ว ลักษณะทางกายภาพนะครับ การเก็บสายและการวิ่งออกของสายเนี่ยจะม้วนเป็นวงกลมครับ ผ่านจาก spool การเก็บสายของรอกจะอยู่แนวขนานกับคันเบ็ดครับ เวลาติดตั้งกับคันเบ็ดตัวรอกจะอยู่ด้านล่าง คันเบ็ดจะอยู่ด้านบน เป็นรอกที่นิยม และเป็นรอกตัวแรกๆของนักตกปลาหลายๆคนนี่แหละครับ และคำศัพท์ต่อมาครับคำว่า spin คำว่า spin นี่นะครับก็เพี้ยนมาจากคำว่ารอก spinning นี่เองครับ เราเรียกไปเรียกมาเรียกกันจนเพี้ยนจนทุกวันนี้เราเรียกรอกชนิดนี้ว่ารอก spin นั่นเองครับ และคำศัพท์ต่อมานะครับคำว่า bait casting นะครับแปลตรงตัวเลยนะครับก็คือรอกที่เอาไว้ใช้สำหรับเหวี่ยงเหยื่อ ลักษณะก็คือนะครับตัวรอกจะเกาะอยู่ด้านบนของคันเบ็ดครับ spool เก็บสายจะองศาขวางกับคันเบ็ดนั่นเองครับทำให้เวลาเหวี่ยงเหยื่อออกและสายวิ่งออกไปจะสามารถวิ่งออกได้ตรงครับ เป็นรอกที่ต้องมีทักษะในการใช้งานพอสมควรนะครับรอกชนิดนี้ถ้าไม่แน่จริงตีออกไปฟูแน่นอนต้องเสียเวลามาเก็บสายเอ็นกันใหม่ครับนะ เป็นยังไงกันบ้างครับนะสำหรับคำศัพท์ที่ผ่านมา ถ้าเกิดว่านาชอบใจรบกวนช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และมาต่อกันเลยครับสำหรับคำศัพท์ต่อไปครับคำว่าเดินหนอนหรือว่าสไลด์หนอนครับ การเดินหนอนหรือการสไลด์หนอนเนี่ยเป็นการตกปลาประเภทตีเหยื่อปลอมครับโดยใช้วิธี เช่น Texas rig หรือเหยื่อ rig ที่เราใช้กันนี่แหละครับ ลักษณะของเหยื่อประเภทนี้นะครับเป็นเหยื่อปลอมที่เป็นยาง ลักษณะเรียวๆยาวๆ คล้ายตัวหนอนตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ และคำศัพท์ต่อมาครับคำว่าตีกบนะครับ ไม่ใช่การเล่นไพ่นะครับ แต่การตกปลาชนิดนี้ก็คือการใช้เหยื่อปลอมประเภทผิวน้ำครับ ลักษณะของเหยื่อปลอมก็คือการเลียนแบบของเจ้ากบนั่นเองครับ ที่มีลักษณะ action กระโดดบนผิวน้ำเหมือนกับกบจริงๆครับ กบกระโดดของคนไทยนี่ดังไปถึงเมืองนอกเมืองนากันเลยทีเดียวนะครับนานากบของไทยเนี่ยเมืองนอกเขาเรียกว่า Thai jumping frog ครับ และคำศัพท์สุดท้ายที่ผมจะเอามาฝากในคลิปนี้นะครับ ก็คือการเคาะครับคำว่าเคาะก็คือการกระตุกปลายคัน เพื่อเป็นการสร้าง action ให้กับเหยื่อปลอมที่อยู่ปลายสายของเรานั่นเองครับ จะทำให้เหยื่อปลอมกระโดดกระดึบเอาเป็นว่าการเคาะเนี่ยก็คือการทำให้เหยื่อมันมี action นั่นเองครับ เรียกร้องให้ปลาสนใจ ให้ปลาที่ล่าเหยื่อเนี่ยเข้ามางับเหยื่อของเรานั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนะสำหรับคำศัพท์ของนักตกปลาที่ผมเอามาฝากในวันนี้ ยังมีอีกคลิปหนึ่งด้วยนะครับนะรออีกนิดนึงนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะถ้าหากว่าชอบใจยังไงรบกวนช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ครับนะสวัสดีครับ